สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นกฎหมายกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องการขายทอดตลาดในมุมมองกฎหมายไทยกันครับ เราจะอ้างอิงจากตัวบทกฎหมายโดยตรงเลยนะครับ คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยเฉพาะมาตรา 509 ถึง 517 ที่ว่าด้วยเรื่องนี้เต็มๆเลย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วการขายทอดตลาดมันเสร็จสมบูรณ์ตอนไหน ใครมีหน้าที่อะไรบ้างทั้งผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้ทอดตลาด แล้วถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา ใครต้องรับผิดชอบยังไง ลองมาดูกันทีละประเด็นเลยครับ เอาล่ะครับคำถามแรกเลยที่หลายคนน่าจะอยากรู้ การประมูลเนี่ยมันจะถือว่าจบสมบูรณ์ตามกฎหมายกันจริง ๆ ตอนไหนครับ จังหวะไหนที่เรียกว่าขายได้แล้วจริง ๆ มาตรา 509 น่าจะบอกเราได้นะครับ
ใช่ค่ะ มาตรา 509 นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะ กฎหมายบอกว่าการขายทอดตลาดจะบริบูรณ์ ก็คือเสร็จสิ้นสมบูรณ์จริงๆ เนี่ยเมื่อผู้ทอดตลาดแสดงความตกลงค่ะ ซึ่งวิธีแสดงความตกลงที่ชัดเจนที่สุดก็คือที่กฎหมายเขียนว่าเคาะไม้นะคะ หรืออาจจะเป็นกริยาอื่นอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามจารีตประเพณีในการขายทอดตลาดแบบนั้นๆ ก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ ต้องมี action ที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่ามีคนให้ราคาสูงสุดแล้วก็จบไปเลย การเคาะไม้นี่เห็นภาพชัดเจน แต่ก็น่าสนใจนะครับที่บอกว่ากิริยาอื่นตามจารีตประเพณีก็ได้ แสดงว่าอาจจะมีวิธีอื่นที่เป็นที่รู้กันในวงการนั้นๆอีก
ใช่เลยค่ะสำคัญคือต้องชัดเจนแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันในธรรมเนียมของการประมูลประเภทนั้นๆนะคะ เพื่อให้รู้ว่าโอเค จบการสู้ราคาแล้วนะ ยอมรับราคาสูงสุดนี้แล้ว ทีนี้มันมีอีกประเด็นในมาตรา 509 วรรค2ที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือแล้วก่อนที่จะเคาะไม้หรือก่อนแสดงการตกลงเนี่ย คนที่สู้ราคาไปแล้ว สถานะเขาเป็นยังไง
ครับ เป็นยังไงครับ
คือกฎหมายบอกว่าก่อนที่ผู้ทอดตลาดจะเคาะไม้หรือแสดงการตกลงขั้นสุดท้ายเนี่ย ผู้สู้ราคาจะถอนคำสู้ราคาของตนเสียก็ยังถอนได้ค่ะ
อ้าวเหรอครับ ถอนได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราให้ราคาไปแล้ว แต่ผู้ทอดตลาดเขายังไม่เคาะ ยังไม่ตัดสินใจ เรายังมีสิทธิ์บอกว่าไม่เอาแล้ว ขอยกเลิกราคานี้ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ อันนี้สำคัญเลยนะ แสดงว่าคำเสนอราคามันยังไม่ได้ผูกมัดเราแบบ100%จนกว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายที่ผู้ทอดตลาดเคาะจริง ๆ เอ๊ะ แล้วทำไมกฎหมายถึงเปิดช่องให้ถอนได้ล่ะครับ มันมีเหตุผลอะไรเบื้องหลังหรือเปล่าครับ
หลักๆ ก็คงเป็นเรื่องความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ป้องกันกรณีที่อาจจะสู้ราคาไปโดยเข้าใจผิด หรือสถานการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยก่อนที่ผู้ทอดตลาดจะตัดสินใจ แล้วก็เหมือนเปิดโอกาสให้การหาราคาที่ดีที่สุดมันดำเนินไปได้เต็มที่ก่อนที่จะปิดการขายจริง ๆ ค่ะ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างคนสู้ราคากับผู้ทอดตลาดนะคะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยครับ พอการขายบริบูรณ์เคาะไม้เรียบร้อย คราวนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ซื้อแล้วล่ะครับ คนที่ให้ราคาสูงสุดเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรบ้างครับ มาตรา 510 ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ มาตรา 510 ก็ระบุหน้าที่ผู้ซื้อไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า ผู้ซื้อในการขายทอดตลาดจะต้องทำตามคำโฆษณาบอกขาย และตามความข้ออื่น ๆ ซึ่งผู้ทอดตลาดได้แถลงก่อนประเดิมการสู้ราคาทรัพย์สินเฉพาะรายไปค่ะ
อ๋อ หมายความว่าผู้ซื้อต้องรับผิดชอบทำตามเงื่อนไขทุกอย่างที่ประกาศไว้ตั้งแต่แรกเลย ทั้งที่อยู่ในเอกสาร ในโฆษณา หรือแม้กระทั่งที่ผู้ทอดตลาดอาจจะพูดเพิ่มเติมตอนที่เราประมูลก่อนจะเริ่มสู้ราคาของชิ้นนั้นๆด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคล้ายๆ หลักที่ว่าผู้ซื้อพึงระวังในบริบทของการประมูลเลยค่ะ คือผู้ซื้อเนี่ยมีหน้าที่ต้องไปดูไปศึกษาข้อมูล เงื่อนไขต่างๆ ให้เข้าใจก่อนที่จะตัดสินใจสู้ราคา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพของของเป็นยังไง ขายตามสภาพนะ วิธีจ่ายเงินต้องทำยังไง ต้องขนของออกไปเมื่อไหร่ หรือมีข้อจำกัดอะไรอื่น ๆ ที่เขาบอกไว้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเงื่อนไขมันเยอะมากหรือมันดูซับซ้อน ผู้ซื้อจะมาอ้างทีหลังได้ไหมครับว่า โอ้ยไม่ทันอ่านไม่เข้าใจจริง ๆ
อืม โดยหลักแล้วจะอ้างได้ยากนะคะ เพราะกฎหมายถือว่าเมื่อเราเข้าไปสู้ราคาแล้วเราชนะเนี่ย ก็เหมือนเรายอมรับเงื่อนไขพวกนั้นไปแล้วโดยปริยายนะคะ การที่กฎหมายกำหนดให้ผู้ทอดตลาดต้องแถลงก่อนประเดิมการสู้ราคา ก็เพื่อให้โอกาสทุกคนได้พิจารณาข้อมูลครบถ้วนแล้วจริง ๆ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวการอ่านข้อมูลล่วงหน้าเนี่ยสำคัญมากค่ะสำหรับคนที่คิดจะไปประมูลจริง ๆ เพราะเงื่อนไขพวกนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาซื้อขายไปเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องข้อจำกัดบ้าง ว่ามีใครบ้างที่กฎหมายห้ามไม่ให้เข้ามาสู้ราคา มาตรา 511 กับ 512 น่าจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ใช่ค่ะ มีข้อจำกัดหลักๆ เลย 2 กลุ่มค่ะ เพื่อป้องกันเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือความไม่แฟร์ต่างๆ กลุ่มแรกก็คือตัวผู้ทอดตลาดเองเลยค่ะ ตามมาตรา 511 นะคะ บอกว่าห้ามมิให้ผู้ทอดตลาดเข้าสู้ราคา หรือใช้ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้าสู้ราคา ในการทอดตลาดซึ่งตนเป็นผู้อำนวยการเอง
อันนี้ฟังดู make sense มากครับ ถ้าคนจัดประมูลลงมาสู้ราคาเอง หรือส่งคนของตัวเองมาปั่นราคาเนี่ย มันก็เสียความน่าเชื่อถือได้ง่าย ๆ เลยนะครับ อาจจะชี้นำผลหรือทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ กฎหมายต้องการให้กระบวนการมันโปร่งใส น่าเชื่อถือว่าเป็นการแข่งกันจริง ๆ นะคะ การห้ามผู้ทอดตลาดเข้ามายุ่งในฐานะคนซื้อเนี่ย เลยเป็นหลักการสำคัญมากๆ ค่ะ
ครับ แล้วอีกกลุ่มที่โดนจำกัดล่ะครับ คือใครครับ
ก็คือผู้ขายค่ะ หรือเจ้าของทรัพย์สินนั่นเอง มาตรา 512 ก็วางหลักไว้ก่อนว่า โดยทั่วไปเนี่ยห้ามมิให้ผู้ขายเข้าสู้ราคาเอง หรือใช้ให้ผู้หนึ่งผู้ใดเข้าสู้ราคาค่ะ
เอาล่ะครับ ผมนึกว่าเจ้าของจะเข้ามาช่วยดันราคาได้ซะอีก ทำไมถึงห้ามล่ะครับ
ก็เหตุผลคล้ายๆกันค่ะ คือป้องกันการสร้างราคาที่ไม่จริง หรือทำให้ดูเหมือนว่า อุ๊ย มีคนสนใจเยอะแยะ ทั้งที่จริงอาจจะเป็นเจ้าของเองมาดันราคา ซึ่งมันก็อาจจะไม่ยุติธรรมกับคนที่เข้ามาสู้ราคาจริง ๆ ค่ะ แต่ว่ามาตรา 512 เนี่ย มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจอยู่ค่ะ
อ๋อ มีข้อยกเว้นด้วยว่ายังไงครับ
กฎหมายเขาเปิดช่องไว้นะคะว่า ถ้าหากในคำโฆษณาบอกการทอดตลาดนั้น ว่าผู้ขายถือสิทธิที่จะเข้าสู้ราคาด้วย คือถ้าได้บอกไว้ชัดเจนเปิดเผยแต่แรกเลยว่า ผู้ขายขอสงวนสิทธิ์ร่วมสู้ราคาด้วยนะ ถ้าประกาศแบบนี้แล้ว ผู้ขายก็จะเข้ามาสู้ราคาได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ คือต้องประกาศให้รู้กันทั่วหน้าก่อนว่างั้นเถอะว่าเจ้าของอาจจะลงมาเล่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ เน้นที่ความโปร่งใสอีกแล้ว คือถ้าจะทำต้องบอกให้ทุกคนรู้ล่วงหน้าเลย ให้ผู้ประมูลคนอื่นเขาตัดสินใจได้ว่าโอเค รับทราบเงื่อนไขนี้แล้วจะสู้ต่อไหม ถ้าไม่ได้ประกาศก็คือห้ามเด็ดขาดตามหลักเดิมค่ะ การเปิดเผยข้อมูลตรงนี้สำคัญมากค่ะ
ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องราคาบ้าง สมมติว่าประมูลไปเรื่อยๆ แต่ราคาที่สูงสุดตอนนั้นเนี่ย ผู้ทอดตลาดมองว่า โห มันยังน้อยไปมากๆเลย ไม่คุ้มค่าของเลย เขาจำเป็นต้องเคาะขายไปตามนั้นไหมครับ หรือมีทางเลือกอื่นไหม
มีทางเลือกค่ะ มาตรา 513 ให้อำนาจผู้ทอดตลาดตรงนี้เลยค่ะ กฎหมายบอกว่าเมื่อใดผู้ทอดตลาดเห็นว่าราคาซึ่งมีผู้สู้สูงสุดนั้นยังไม่เพียงพอ ผู้ทอดตลาดอาจถอนทรัพย์สินจากการทอดตลาดได้ค่ะ
อ้าวถอนได้เลยเหรอครับ แปลว่าผู้ทอดตลาดมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่ขายก็ได้ ถ้าเห็นว่าราคามันต่ำไปจริง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของฝั่งผู้ขายเป็นหลักนะคะ จะได้ไม่ต้องจำใจขายของไปในราคาที่มันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นมากๆ หรือต่ำกว่าราคาขั้นต่ำที่อาจจะตกลงกันไว้ reserve price นะคะ ซึ่งผู้ทอดตลาดก็ต้องใช้วิจารณญาณตรงนี้ อาจจะดูจากราคาตลาด หรือทำตามที่ผู้ขายเขาแจ้งมาว่าจะใช้สิทธิ์ถอนหรือไม่ถอนค่ะ
ๆ ครับ แล้วพอมีการถอนทรัพย์สินออกไปแบบนี้ หรือในกรณีปกติที่มีคนให้ราคาสูงกว่าเราไปแล้ว ไอ้ราคาเดิมที่เราเคยเสนอไว้ มันจะเป็นยังไงต่อครับ มาตรา 514 น่าจะอธิบายเรื่องนี้
ใช่ค่ะ มาตรา 514 นี่เคลียร์สถานะของผู้สู้ราคาให้ชัดเจนเลยใน 2 กรณีหลักๆ กรณีแรกนะคะ คือเมื่อมีคนอื่นสู้ราคาสูงขึ้นไป กฎหมายบอกว่าผู้สู้ราคาย่อมพ้นความผูกพันในราคาซึ่งตนสู้ แต่ขณะเมื่อมีผู้อื่นสู้ราคาสูงขึ้นไปค่ะ แล้วยังขยายความต่ออีกนะคะว่า ไม่ว่าการที่ผู้อื่นสู้นั้นจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ประการใด
โอ้โห ตรงนี้ชัดเจนมากเลยครับ คือทันทีที่มีคนให้ราคาสูงกว่าเราปุ๊บ เราหลุดจากราคาที่เราเคยให้ไว้ทันทีเลย ไม่ต้องไปสนด้วยว่าไอ้ราคาที่สูงกว่านั้น คนที่ให้มาจะมีปัญหาอะไรทีหลัง หรือทำผิดกติกาอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันตัดความผูกพันไปเลยอัตโนมัติ เพื่อให้การประมูลมันเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ต้องพะวงข้างหลัง แล้วคนก่อนหน้าก็ไม่ต้องมารับผิดชอบอะไรแล้ว ถือว่าเคลียร์สถานะกันไปเป็นช็อตๆเลยค่ะ
ครับ แล้วกรณีที่ 2 ที่มาตรา 514 พูดถึงแล้วครับ
ก็คือกรณีที่ทรัพย์สินถูกถอนออกไปตามมาตรา 513 ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้แหละค่ะ กฎหมายบอกว่าเมื่อใดถอนทรัพย์สินรายนั้นจากการทอดตลาด ผู้สู้ราคาก็พ้นความผูกพันแต่ขณะที่ถอนนั้นดุดกัน ก็คือถ้าผู้ทอดตลาดตัดสินใจดึงของออกไม่ขายแล้ว คนที่เคยเสนอราคาไว้ก่อนหน้า ไม่ว่าจะเป็นราคาสูงสุดตอนนั้นหรือไม่ก็ตาม ก็ถือว่าหลุดพ้นจากภาระผูกพันในราคาที่ตัวเองเคยเสนอไว้เหมือนกันค่ะ ทุกอย่างก็เหมือนกลับไป reset ใหม่ ถ้าจะเอามาประมูลอีกทีในอนาคต
ครับผมมาถึงขั้นตอนสำคัญหลังเคาะไม้แล้ว ก็คือเรื่องจ่ายเงิน ผู้ชนะประมูลต้องทำยังไงครับ มาตรา 515 บอกไว้ว่ายังไงครับ
ค่ะ มาตรา 515 วางหลักการไว้เลยนะคะว่า ผู้สู้ราคาสูงสุดต้องใช้ราคาเป็นเงินสด เมื่อการซื้อขายบริบูรณ์ หรือตามเวลาที่กำหนดไว้ในคำโฆษณาบอกขายค่ะ
เน้นว่าต้องเป็นเงินสดเลยเหรอครับ เดี๋ยวนี้การจ่ายเงินมันมีหลายแบบมากเลยนะครับ
คำว่าเงินสดในที่นี้อาจจะต้องมองในบริบทปัจจุบันประกอบด้วยนะคะ แน่นอนว่าในทางปฏิบัติจริงๆ เนี่ย การจ่ายด้วยวิธีอื่น เช่น แคชเชียร์เช็ค โอนเงิน หรือบางทีบัตรเครดิตก็อาจจะยอมรับได้ค่ะ แต่เงื่อนไขคือต้องระบุไว้ชัดเจนในคำโฆษณาบอกขาย หรือตามที่ผู้ทอดตลาดเขาประกาศตกลงกันไว้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษ หลักเดิมตามกฎหมายที่เขียนไว้นานแล้วคือเงินสด ซึ่งมันแน่นอนที่สุดในสมัยนั้น ส่วนเรื่องเวลาก็สำคัญค่ะ คือโดยหลักต้องจ่ายทันทีหลังเคาะไม้เลย หรือตามเวลาอื่นที่ประกาศไว้ เช่น อาจจะบอกว่าภายใน 3 วัน 7 วันทำงานก็ว่าไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือหลักๆ คือเงินสดจ่ายทันที เว้นแต่จะประกาศชัดๆ เป็นอย่างอื่น ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วถ้าเกิดผู้ชนะประมูลเขาเบี้ยวเหรอครับ ไม่จ่ายตามกำหนด ผลจะเป็นยังไง มาตรา 516 นี้น่าจะโหดอยู่นะครับ
โหดจริงค่ะ มาตรา 516 นี่ จัดการกับคนละเลยเสียไม่ใช้ราคาแบบชัดเจนมาก ขั้นแรกเลยนะคะ กฎหมายบังคับเลยว่า ให้ผู้ทอดตลาดเอาทรัพย์สินนั้นออกขายอีกซ้ำหนึ่งค่ะ
เอาออกขายซ้ำหนึ่ง คือต้องเอาของชิ้นเดิมเนี่ยปรับมาจัดประมูลใหม่เลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ยกเลิกการขายไปเฉย
ใช่ค่ะ ต้องเอามาประมูลใหม่เลย และที่สำคัญกว่านั้นคือ ไอ้ผลต่างของราคาจากการประมูลครั้งใหม่เนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงกับผู้ซื้อคนเดิมที่เบี้ยวค่ะ
ๆ ส่งผลยังไงครับ
มาตรา 516 วรรคท้ายบอกไว้ค่ะว่า ถ้าและได้เงินเป็นจำนวนสุทธิ ไม่คุ้มราคาและค่าขายทอดตลาดชั้นเดิม ผู้สู้ราคาเดิมคนนั้นต้องรับผิดในส่วนที่ขาดค่ะ
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้ดูซับซ้อนนิดนึงครับ
ได้ค่ะ สมมุตินะคะ คุณชนะประมูลภาพวาดไป 1 ล้านบาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการจัดประมูลครั้งแรก สมมติว่า 50,000 บาท รวมแล้วภาระของคุณคือ1,50,000 บาทถูกไหมคะ แต่ปรากฏว่าคุณเบี้ยวไม่จ่ายเงิน ผู้ทอดตลาดก็เลยต้องเอาภาพนี้ไปประมูลใหม่ ครั้งที่2เนี่ยขายได้เงินมาแค่ 800,000 บาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายจัดประมูลครั้งที่ 2 อีกสมมุติ 30,000 บาท ตามมาตรา 516 เนี่ย คุณซึ่งเป็นผู้ซื้อเดิมที่ผิดนัด จะต้องรับผิดชอบส่วนต่างค่ะ คือต้องเอาราคาเดิมบวกค่าใช้จ่ายครั้งแรก ลบด้วยเงินสุทธิที่ได้จากครั้งที่ 2 ในตัวอย่างนี้ก็คือ 100,000 บาท บวก 50,000 บาท ลบด้วย 800,000 บาท เท่ากับ 250,000 บาท คุณต้องจ่ายส่วนที่ขาด 250,000 บาทนี้ค่ะ
โอ้โห หนักเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่เสียสิทธิ์ในของที่ประมูลได้นะ แต่ยังต้องมารับผิดชอบส่วนต่างที่อาจจะเยอะมาก แถมคิดรวมค่าใช้จ่ายครั้งแรกเข้าไปด้วยอีก ถือเป็นบทเรียนราคาแพงมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รักษาสัญญาในการประมูล
ใช่ค่ะ กฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างแรงเลยนะคะ เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้คนมาสู้ราคาเล่น ๆ หรือตัดสินใจไม่รอบคอบ เพราะมันสร้างความเสียหายเยอะ ทั้งกับผู้ขาย ผู้จัดประมูล เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน มันเป็นการยืนยันเลยค่ะว่าการเคาะไม้ในการประมูลเนี่ย มันมีผลผูกพันจริง ๆ นะ
ครับผม เราพูดถึงความรับผิดชอบของผู้ซื้อที่เบี้ยวไปแล้ว ทีนี้อยากย้อนกลับมาดูที่ตัวผู้ทอดตลาดบ้างครับ คือเขามีหน้าที่แค่จัดประมูล เคาะไม้แล้วก็จบไหม หรือมีความรับผิดชอบอะไรอีก โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย มาตรา 517 ดูเหมือนจะพูดถึงเรื่องนี้
มีค่ะ มีความรับผิดชอบที่สำคัญมาก ๆ เลย โดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาเรื่องไม่จ่ายเงินนี่แหละค่ะ มาตรา 517 บอกว่า ถ้าเงินรายได้ในการทอดตลาดส่วนหนึ่งส่วนใดค้างชำระอยู่ เพราะเหตุผู้ทอดตลาดละเลยไม่บังคับตามบทในมาตรา 515 หรือมาตรา 516 ไซท่านว่าผู้ทอดตลาดจะต้องรับผิดค่ะ
อ๋อ หมายความว่าถ้าตัวผู้ทอดตลาดเองนั่นแหละ ที่แบบว่าหย่อนยานไม่ยอมทำตามหน้าที่ เช่น ไม่ยอมตามทวงเงินจากผู้ซื้อตามมาตรา 521 หรือพอผู้ซื้อเบี้ยวแล้วก็ไม่ยอมเอาของไปขายทอดตลาดซ้ำตามมาตรา 516 จนทำให้เกิดความเสียหาย หรือทำให้ผู้ขายเขาไม่ได้รับเงิน หรือได้รับไม่ครบเนี่ย ตัวผู้ทอดตลาดเองก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ชัดเจนตามนั้นเลย ผู้ทอดตลาดไม่ใช่แค่คนกลางที่มายืนตะโกนราคา เคาะไม้เฉยๆนะคะ แต่ยังมีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องบริหารจัดการกระบวนการทั้งหมดให้มันเรียบร้อย รวมถึงต้องบังคับใช้กฎเกณฑ์ต่างๆ เมื่อมันเกิดปัญหาขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าละเลยหน้าที่ตรงนี้ไปจนทำให้ผู้ขายเขาเสียหาย ไม่ได้รับเงินตามที่ควรจะได้ หรือเกิดค่าใช้จ่ายอะไรที่ไม่ควรเกิด ผู้ทอดตลาดก็อาจจะต้องรับผิดชอบชดใช้เองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ากฎหมายก็พยายามสร้างสมดุล ให้ความรับผิดชอบกับทุกฝ่ายเลยนะครับ ผู้ซื้อก็มีหน้าที่จ่าย ผู้ขายก็ต้องยอมรับผลประมูลถ้ามันไม่ต่ำไป ส่วนผู้ทอดตลาดก็มีหน้าที่ดำเนินการทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งแต่ต้นจนจบ รวมถึงจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นด้วย ครับ การที่เราไล่เรียงดูมาตรา 509 ถึง 517 มาทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพรวมของกลไกการขายทอดตลาดตามกฎหมายไทยได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยว่าการขายมันสมบูรณ์เมื่อไหร่ เงื่อนไขที่ผู้ซื้อต้องทำตาม ข้อจำกัดว่าใครห้ามเข้ามายุ่งเกี่ยวบ้าง อำนาจของผู้ทอดตลาดในการถอนของ แล้วก็ผลของการหลุดพ้นจากราคาที่เราเคยสู้ไว้ ไปจนถึงเรื่องสำคัญคือการจ่ายเงินและผลที่ ค่อนข้างหนัก ถ้าเกิดผิดนัดไม่จ่ายขึ้นมา รวมถึงความรับผิดชอบของผู้ทอดตลาดเองด้วย
ใช่ค่ะ จะเห็นว่ากฎหมายพยายามวางกรอบที่ค่อนข้างรัดกุมนะคะ เน้นเรื่องการประกาศเงื่อนไขให้ชัดเจนแต่แรก ทั้งในคำโฆษณาหรือการแถลงก่อนเริ่มประมูล เน้นความโปร่งใส อย่างเช่นเรื่องสิทธิ์ของผู้ขายที่จะเข้ามาสู้ราคาด้วย ก็ต้องบอกกันก่อน แล้วก็เน้นผลผูกพันที่เกิดขึ้น เมื่อการขายมันสมบูรณ์แล้ว โดยเฉพาะภาระเรื่องการจ่ายเงินของผู้ซื้อ กับกลไกการบังคับใช้เมื่อเกิดการผิดนัด ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือของกระบวนการขายทอดตลาดโดยรวมค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ โดยเฉพาะจากมาตรา 516 ที่บอกว่า ผู้ซื้อเดิมที่ผิดนัด ต้องรับผิดชอบส่วนต่างจากการขายซ้ำแถมรวมค่าใช้จ่ายด้วย เมื่อมองในแง่ความเสี่ยงทางการเงินที่ค่อนข้างสูงตรงนี้เนี่ย มันน่าคิดนะครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ กฎข้อนี้มันส่งผลต่อพฤติกรรมของคนที่เข้าประมูลยังไงบ้าง มันทำให้คนระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมเวลาสู้ราคา หรืออาจจะทำให้บางคนแบบไม่กล้าเข้ามาเลยหรือเปล่า และในฝั่งของผู้ทอดตลาดเองแหละครับไอความเสี่ยงที่ผู้ซื้อจะเบี้ยว และตัวเองอาจจะต้องมารับผิดชอบตามมาตรา 517 หรือภาระที่ต้องมาจัดประมูลซ้ำเนี่ย มันทำให้พวกเขามีวิธีการ คัดกรองหรือประเมินความน่าเชื่อถือของผู้สู้ราคาในการปฏิบัติมากขึ้นหรือเปล่า เช่น อาจจะต้องมีการวางเงินมัดจำก่อนเข้าประมูล หรือมีการตรวจสอบสถานะทางการเงินอะไรแบบนี้ไหม มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับ ถึงเรื่องการบริหารความเสี่ยง ที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังกระบวนการขายทอดตลาดที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา แต่จริง ๆ แล้วมีรายละเอียดทางกฎหมายและผลกระทบเชิงปฏิบัติที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ